สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามทุกท่านและก็ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ตอนแรกนะคะดิฉันจะข้ามคลิปนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะมาให้อาหารปลากันค่ะตรงศาลาตรงนี้นะคะตรงที่ดิฉัน ได้ลงให้ดูเนี่ยตรงที่มีนักท่องเที่ยวยืนอยู่นี่เขาจะเป็นจุดให้อาหารปลาด้วยนะคะเขาจะมีเมล็ดข้าวโพดนะคะวางจำหน่ายในราคาถุงละ20 บาทนะคะ ท่านหยิบเอากี่ถุงท่านก็วางเงินไว้นะคะ ตรงนี้เขาจะให้อาหารปลาแล้วก็จะมีปลามาเป็นฝูงเลยนะคะทุกคน เราหว่านเข้าไปมันก็จะ มันจะเห็นไหมคะมันจะลอยมามันจะมากันเป็นฝูงเพื่อมากินอาหารจากเรานะคะซึ่งอาหารที่เขาให้นี้ก็คือมันจะไม่ทำให้คุณภาพของธรรมชาตินี้ลดลงไปนะคะไม่ก่อให้เกิดน้ำเสียน้ำเน่านะคะสังเกตว่าน้ำจะใสมากๆเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะอันนี้ก็คือดิฉันได้หว่าน เม็ดข้าวโพดลงไปอยากให้มันมาเยอะก็หว่านเยอะๆค่ะทุกคน สวยไหมคะ อันนี้เราไม่ถ้าเราจะมา ชมตรงนี้เฉยๆไม่ข้ามไปก็เหมาะนะคะทุกคนว่าตรงที่เรายืนอยู่นี้เย็นสบายมากนะคะแล้วเราก็ให้อาหารปลาไปเรื่อยๆมันก็เพลินดีนะคะทุกคนเพลินดีทำให้เบาสมองนะคะไม่ต้องอะไรมากนะคะถือว่าเป็นการปลดปล่อย ความเครียดต่างๆของเราไปกับธรรมชาตินะคะชมปลาชมนกนะคะ ซึ่ง ประเทศไทยนี้มี ทรัพยากรพวกนี้อย่างมากมายนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันแล้วนะคะนี่ก็คือเราเดินออกมาจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็เดินมาทางขวามือของเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสังเกตว่าจะมีนักท่องเที่ยวฝรั่งนะคะยังไม่มีนักท่องเที่ยวจีนนะคะเหมาะที่จะมาตรงศาลาสีแดงๆนี่ก็คือจุดรับผู้โดยสารนะคะจุดรับผู้โดยสารทุกคนจะรับผู้โดยสารถ้าใครจะ โดยสารก็คือจะขึ้นรถก็ต้องมารอตรงนี้นะคะรถตู้นะคะ เขาทำไว้ให้นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสังเกตว่าขยะไม่มีเลยนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวฝรั่งมา ถ้ามีแต่ฝรั่งเนี่ยจะไม่มีขยะสังเกตได้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่ลานจอดรถนะคะมีค่าจอดรถอยู่ประมาณ40 บาทนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะตรงนี้ก็จะมีน้องๆนะคะ มาให้บริการ ตรงลานจอดรถนี่ก็จะมีห้องน้ำให้บริการนะคะก็มีจุดขายน้ำนะคะ ห้องน้ำข้างนอกเขาก็เก็บค่าบริการ5 บาทนะคะทุกคน แต่ข้างในไม่ได้เสียนะคะตรงนี้จะมีต้นไม้ให้ร่มเงาอยู่ต้นเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะขึ้นไปข้างบนกันคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ